OngIng Jinglebell เวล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 วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เรนเน่คาเฟ่ เป็นคาเฟ่เด็กนะคะวิเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นแบบ playground ที่อยู่ในร่มมั้ง
เรื่องชุดอะไรลูก
สไปเดอร์แมน
ชุดนี่เหรอ <laughs> พี่พิงไม่อยากเป็นเจ้าหญิงเหรอคะหรือว่าเป็นซูเปอร์แมน
ดูสิอันนี้ฮีโร่ ซูเปอร์แมน
ตัวเสร็จแล้วพี่พิงเป็นตัวอะไรคะ
สไปเดอร์แมน
มีกล้ามด้วยมี
ถอดเดี๋ยวนี้เลย
มีกล้ามด้วยดูสิ
ถอดเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> แล้วพี่ตองพี่ตองเป็นอะไร
นางเป็นแอนนา ตัว
มาสิ มันเป็นอะไรไหนดูหน่อยสิ
เป็น monster
อ๋อนึกว่าเป็นลาบูบู
มันไม่ใช่ลาบูบู นี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านบอลเลยไม่ใช่บ้านอะลูกบอล แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีทางแบบเป็นเครื่องเล่น มีสไลเดอร์ หนึ่งสอง นี่ อันนี้แรงมากอันนี้ลื่นมากอันนี้อันนี้คือฝืดแต่อันนี้ลื่น ก็มีทางขึ้นหลายๆแบบนะคะอุ้ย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 
เฮ้ยนั่นเพื่อนพี่ปิงเหรอ เพื่อนพี่ปิงเหรอ นี่พี่ปิงใส่ชุดอะไรคะพี่ปิงอ๋อนักบินอวกาศไม่อยากเป็นเจ้าหญิงเหรอ
ไม่ไม่ชอบเจ้าหญิงก็มีเจ้าหญิง ด้วยแล้วก็มีสำหรับผู้ชายด้วยนะ นี่
อะไรอ่ะอันนี้อะไรนี่คืออะไร
สโนไว
สโนไวท์
ท์อันนี้ก็สโนไวท์ อะไรหรอ
อันนี้ตัวสีม่วงนี่อะไรอ่ะเจ้าหญิงอะไร
สีม่วงลาพันเซล
แล้วนี่ล่ะ
ซินเดอเรลล่าแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อุ้ยอันนี้ทิงเกอร์เบล
อ๋อ
ทิงเกอร์เบล
ชิงเกอร์เบล
วางไว้นี่แหละ
<laughs>
ฉันสวยที่สุด
คนหนึ่งก็เป็นเจ้าหญิงคนหนึ่งก็เป็นแมงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่าไม่ร้อนใช่ไหม
ยังไม่
แล้วนักบินจะไปไหนต่อ
ขอถ่ายรูปหน่อย
เอามุมไหน
ถ่ายตรงนี้
อุ้ย
ไข่ปลา
อะไรคะนักบิน
กบ
กบ
อุ้ยมันต้องล็อกประตู พี่แต่ของหนู
มันในนั้นมันมีอะไรหรอ เปิดมาแล้วเราจะเจออะไรเหรอ
เราต้องล็อก เราต้องเปิดล็อกประตูอ่ะ
อ๋อเปิดล็อก
เอ้ยเสียงออก
อ่า ไม่ออก
ลบลบลบ
อ๋อ
ปิ้ง อะไรว้าวพี่
ชุดอะไรคะพี่ตอง
ชุดคิงเบล
จิงเกิลเบล
คิงไม่ใช่คิง
นี่ก็ชุดน่ารักเนาะเหมือนงานการแสดงเลยอะ นี่มียานอวกาศด้วย
ปูด
เอาเอาไปไหนอะ นี่มันเล่นยังไงหรอ มีคนอยู่ข้างในด้วยพี่ปิง
แม่ไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อน
อ๋อมันกำลังบินเหรอ
อันนี้คือผู้หญิงของแท้นะคะ ผู้หญิงที่เต็มตัวมาก เดี๋ยวจะไปงานเป็นหนึ่ง
ฮะ มาค่ะคนเดียว
เดียวเดียวเดียว
เขียนว่าอะไรอ่ะ
รักแม่แต่เมื่อไหร่จะได้ไปงานเต้นรำอ่ะ ป้าคือ
อ่ะอันนี้นี่ เครื่องครัว
เครื่องครัวคือเราจะเปิดปิดน้ำตรงนี้ได้
ค่ะอุ้ย หลุดเลย นี่เป็นอะไรไมโครเวฟ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นที่ทำ
อย่าอย่า
เอาอันนี้ใส่แล้วก็ ปิดฝา
ทำอาหารอะไรคะ ทำอาหารอะไรคะ ไม่ตอบด้วย
กำลัง
อ๋อปั่นไข่ ปั่นไข่เหรอโอ้ ไหนไหนขอดูเมนูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่อันนี้แป๊บหนึ่งไปใส่อันนี้แป๊บหนึ่ง
ปิงได้อะไรมาคะ ได้อะไรมาเอ่ย โอ้ยได้อะไรมาคะ
อันนี้คือที่ ผงปรุงรส
โอ้ยผงปรุงรสของของคุณเชฟนักบินอวกาศเหรอ ไหนโอ้
แล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่
ย ใส่ไข่ด้วย
ไข่หมด
ไข่หมดแบบแผงแล้ว
มา
วัดอะไรเหรอคะ
ไม่ได้แล้ว
ตุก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 แล้ววัดพี่ตองไหมวัดพี่ตอง พี่ตองให้น้องวัดหน่อย
ฮะ
เป็นยังไงยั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 งเต้นอยู่ไหมหัวใจอ่ะ
ไม่ได้แล้วโอเค
<laughs> อันนี้เป็นนักบินอวกาศหรือเป็นคุณหมอคะเนี่ย อ่าไม่รู้ไม่รู้
ถอนฟันแป๊บหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ จริงเหรอ อ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้ ถอนฟันในซี่ที่มันไม่เนี่ยเนี่ยเลย
ไม่ใช่ยา ขอวัดไข้แบบหนึ่ง
อ่ะอ่อนไข้ หนีบเหรอ ให้หนีบเหรอ
สิบเจ็ดจุดแปด
มาทำไงอ่ะ
ต้องฉีดยา
อ้า
ต้องเอาสั่งต้องเอายา ใส่เข็ม
อ๋อ
แล้วก็ต้องฉีดยา
เออฉีดยา เมดไปไหนเมดเมด เออเมดเออ
คืออะไร คือนี่พี่นักบินอวกาศ เดี๋ยว อยากเล่น ไม่ใส่อีกแล้วใส่พันทอง
อยากเล่นนี่อยากเล่นด้วยเหรออยากเล่น
อยากเจาะน้ำเกลือ
โอ้ยมีเสียงด้วย
โอ๊ยเจ็บ
อ่ะถือสิถือถือถือ อันนี้ชุดอะไรคะเนี่ย
เป็นชุดจราจรค่ะ
เป็น police เหรอ ของน้องของน้อง <laughs> ได้ไหมฮึบ
ของน้องเหรอ
ฮึบ โอ้พยายามหน่อย
ลูกค้าค่ะ
ครบทุกชุดได้ยังคะเนี่ย
เป็นไหมคะ อ่าต้องเอาให้หมดสิ
อ๋อไม่เอาอ่ะอิ่ม ไลค์เลย ค่ะไลค์เลย
เจ็บตูดอ่ะ สีเขียวแบบ
เร็วใช่ไหมลื่น
ขนาดสี สี อันเนี้ยมัน
ฝืดเหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยทำไมอันนี้มันเป็น พลาสติกนะอันนี้มันเป็นเบาะนะมันลื่นอ่ะ
ค่ะ อืม
ลื่นแบบลื่นมาก เจ็บตูดอ่ะ
ปิ้ว ไล่เลย ปิ้ว อ่า นี่เป็นเป็นชุดอะไรคะ
เป็นชุดแม่ค้าค่ะแล้วก็เลขสองเห็นมันวางอยู่ก็เลยหยิบมา
อ๋อ ขายอะไรคะ
แต่วันนี้ก็เป็นคนจีน
อ๋อ
ชวนปิงเล่น
แล้วปิงคุยกับเขาเป็นภาษาอะไรลูก อ๋อ คุยพูดว่ายังไง
เออ เออเออ
ลองคุยให้แม่ฟังซิ
ยังยังไม่ได้คุย
อ๋อ ยังไม่ได้คุย ขายอะไรคะ อ๋อ ติ๊บติ๊บเหรอ เป็นร้านขายอะไรคะ
ขาย อันนี้ขายทุกอย่างส่วนตรงนี้เป็น ขายของเล่นเลโก้ส่วนตรงนี้ขายไอศกรีม
อ๋อ มีขายหลายอย่างเลย มีลูกค้ายังเนี่ย
อันนี้เป็นขายเค้ก
ขายเค้กด้วย
ขายเค้ก ตรง ไหนดีนะ ขาย เค้ก
เอาหาอะไร
ขายเค้กตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นทีละก้อนดีกว่า
ค่ะ
เจอเฮลิคอปเตอร์
<laughs> ร้องเพลงด้วย <laughs>
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
โอ้ยมีคนอยู่มีคนคนนักบินด้วยเหรอ อืม
สวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปขายไอศครีมต่อละต้องรีบไป
มีคนแย่งเล่นนะ
ขึ้นมานี่ไงลาละ
อุ้ย เปลี่ยนใจเอาถ้วยดีกว่า
อ่า
อ้าว
เออ
<laughs>
เอาคนไปนั่นแหละ
แม่ค้า โอ้ยแต่ละน่ากินนะ กินได้ยัง
อันนี้เป็นโคนช็อกโกแลต
เท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบบาทละเอาจ่ายตังค์ก่อน อ่ะ
เดี๋ยวขอติ๊กก่อน
ชิง เอาฮอตติดก่อน อ๋อ สแกนจ่ายใช่ไหม
ใช่
อ่ะ สแกนก่อนตรึด รับเงินแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
คิว
เลขเลขประจำตัว
ไม่เอาก็สแกน คิว อาร์ code ไปแล้วไง
ต้องเอาเลขประจำตัวด้วย
เอาเลขประจำตัวด้วยเหรอ ไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปอยู่ในเนี้ย
เอาไปอยู่ในนี้ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
โอเค จบแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาซื้อของอีกตั้งนานคราวหลัง
อืม
ซื้อคราวนี้ก็ได้
กัน
อีบิงอีบิงบิงก็บิงก็อีดา
อันนี้เป็นรถตักทรายเหรอ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เอาเป็น
ไปเล่นบอล
เอา
ต้องทำ ทำก่อสร้างค่ะแล้วก็ต้องตักแบบนี้เลยใช้มือเลยค่ะมันไม่ทันใจ มันก็ต้องไม่ทันค่ะสีโต๊ะ
อันนี้คือเป็นทรายแบบ แบบเป็นบล็อกไม้เนาะ
ใช้ ใช้แบบสี่เหลี่ยม
ทรายแบบสี่เหลี่ยม ค่ะอะไรอะไร
คน แล้วก็จะต้องตัก
พอยังพอยัง
แบบนึงมันยังไม่พอ เราต้องตักแบบที่มันล้นนะคะสายอย่างนั้นทุกคน
พอยัง
โอเคพอแล้วจากนั้นเราก็ใส่แครกเกอร์ค่ะ ล้นแล้ว แถมแถม โอเคจากนั้นทุกคนเราก็ต้องถอยมาก่อสร้างตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นพื้นเรียบยังไม่มีสิ่งก่อสร้างนะ ปีดปีดปีดโบ ไม่ใช่พื้นเรียบแล้วทุกคนมันมีสิ่งก่อสร้างแล้ว เย้
น้องปิงเป็นอะไรนะคะ ซินเดอเรลล่า
ตองก็เป็นซินเดอเรลล่า
อ๋อปัดไปปัดมา
ตองเป็นภาคสอง
ซินเดอเรลล่าขี่หมาจิ้งจอกสีส้มนั่นสิ
ไม่ซินเดอเรลล่าไม่ใช่ภาคเดียวภาคสองอะไรล่ะ
โอ้ดูสิขยันจังเลยอะปัดไปปัดมา
อะไรพี่อยากเล่นตรงนี้
เดี๋ยวไปเล่นซินเดอเรลล่าที่บ้านมั่งได้ไหม สวัสดีหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกตองชื่อว่ามูฟี่
ตัวใหญ่ดีเนาะพี่ตองนั่งได้เลย อะไรอ่ะ
เหมือนที่บ้านเป็นเบนเลยปิง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคำถามของคลิปนี้นะคะ ก็คือให้ทายว่าพี่ตองชอบตัวไหนมากกว่ากัน อาจจะเป็นสิ่งที่น้องๆคิดไม่ถึงเลยนะว่าพี่ตองชอบตัวนี้ อาจจะ อาจจะนะคะ มันคล้ายๆกับลูกบาสอะ เอออ้าวมันอยู่
กินหมดเลยนะ
นี่ด้วยออกไปข้างนอก